ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อผู้ใดเข้ามาชมคลิปแล้วก็ขอ ฝากช่องเด้อค่ะเด้อสุภาพรพารวยจ้า มื้อนี้ได้ข่าวว่า มีโต
ตัวแรก
แล่นเด้อค่ะเด้อมาเข้าบ้านเพิ่นแอดจะสิพาไป เบิ่งเด้อค่ะว่ามันเป็นโตแบบใดเนาะค่ะเนาะ เฮามาไปเบิ่งกันเลยเด้อค่ะเด้อได้พาไปเบิ่ง
สัตว์สงวนน่าจะถูกจับเป็นพรบคอมพิวเตอร์เลยเจ้า
แล่น
เขาเลย
แม่นอยู่ แต่สงวนมาสิสูญพันธุ์
เอ้า อันนี้มันมาเข้าบ้านนะซื่อเนาะ อืม อืม โตใหญ่เด้อค่ะเด้อนี่ อันนี้เป็นโตแล่นนะคะเด้อแล่น แล่นใหญ่ค่ะ ตัวแล่นใหญ่
ดูแน่เลย
อืม
ไม่ บทดี บทดีอ่ะ
ปวดฉี่ไปนั่งฉี่ไปปวดฉี่ก็ยังนั่งฉี่น้องน้ำ
นั่นเดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวมาแล้ว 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 เดี๋ยวมาแล้วอ่ะ
อืมเล็บคมค่ะเล็บ
แต่ละมันฉี่เขียนไว้
ไอ้ดึงเชือก โฟกัสมันนี่
อืม
แม่นเป่าบ่ลูก
อืม
มันเอาตัวนั้น
เขียนเขียนแนวเขียน
เอาเลย
เขียนเขียนแนวเขียน
เสียงเฮียนอีกเดี๋ยวเดี๋ยว บ่แม่นบ่เสียดอก ไปเสียมันหนีเบิ่ง
โอ้ยเล็บพ่อสวบตำตึกเลย หยุด บอก อีหลี อีหลี
เฮียน
กันมากเลย เขามันบ่เกี่ยว
จับได้เลย
ไอ้นายบอกอยู่
เนี่ยลงเขาจับที่เขา
ติดกด YouTube อีกละบา
ค่ะมันเพิ่นเข้ามา ในบ้านของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แล่น โตบักใหญ่เด้อค่ะเด้อเพิ่นก็กำลังรอเจ้าหน้าที่มาเอาไปปล่อยสู่ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ก่อนช่วงที่รอเจ้าหน้าที่มาเอาไปปล่อย ตามธรรมชาติอยู่นี่แอดก็ได้มาเก็บภาพ ให้ไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ้านเลขที่เพิ่นเด้อค่ะเด้อนี่เด้อ เพื่อฝากไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เทื่อโชคเทื่อหมานเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้เพียงเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะว่ามีแล่น เข้ามาในบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นกำลังจับมันเข้ามาแล้วเพิ่นก็เลยจับไว้ท่าเจ้าหน้าที่เพิ่น เพื่อไปปล่อยสู่ธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เทื่อเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะก่อนที่เจ้าหน้าที่เพิ่นสิมาเอา ไปปล่อยสู่ธรรมชาติเฮาก็ เลยมาเก็บภาพให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าแล่นมันเป็นโตแบบใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอฝากช่องเลยเด้อค่ะเด้อสุภาพรพารวยค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อค่ะเด้อค่ะ หวัดดีค่ะ